5 ขั้นตอนในการสร้างความเป็นจริงของคุณ สวัสดี เราคือสภา Arthurian เรายินดีที่จะติดต่อกับคุณทุกคน เรามักจะอยู่ในพื้นที่ที่แห่งการสร้างสรรค์ และเรารู้ถึงสิ่งที่เรากำลังสั่นสะเทือนในทุกขณะ ดังนั้นเราจึงตระหนักถึงสิ่งที่เรากำลังสร้างอยู่ตลอดเวลา นี่เป็นประสบการณ์ที่ยอดเยี่ยมสำหรับเรา และยังเป็นประสบการณ์ที่เราไม่ได้ทำเสมอไป มีช่วงเวลาในประวัติศาสตร์ของเรา เมื่อเราหมดสติกำลังสร้างประสบการณ์ความเป็นจริงของเราเอง แต่เมื่อเวลาผ่านไปเราหาวิธีรับมือกับการสั่นสะเทือนของเรา และดังนั้นเราจึงเชี่ยวชาญศิลปะในการเสนอการสั่นสะเทือนอย่างมีวัตถุประสงค์ และนั่นเปลี่ยนแปลงทุกอย่างอย่างแท้จริง การตระหนักเป็นขั้นตอนแรกในการเปลี่ยนแปลงชีวิตของคุณ การยอมรับสิ่งที่คุณเสนอและสร้างขึ้นเป็นขั้นตอนที่2 พักผ่อนในความรู้สึกที่รู้สึกและปล่อยออกมาเป็นขั้นตอนที่3 ขั้นตอนที่4 คือเลือกสิ่งที่คุณต้องการมอบจักรวาล และสิ่งที่คุณต้องการสัมผัสในปัจจุบัน ในตอนที่ 5 คือการหาแรงสั่นสะเทือนในตัวคุณ และเปิดใช้งานมัน คุณสามารถคิดว่าร่างกายของคุณเต็มไปด้วยภูเขาไฟที่ใช้งานอยู่และหยุดนิ่ง ภูเขาไฟที่ใช้งานอยู่อาจคุ้นเคยมากที่คุณไม่เคยตระหนักว่าพวกเขาอยู่ที่นั่น และภูเขาไฟที่หยุดนิ่งอาจเป็นส่วนหนึ่งของคุณที่คุณไม่เคยตระหนักถึง เพราะคุณไม่เคยได้ยินหรือชิมลาวาของพวกเขามาก่อน เมื่อคุณยอมรับภูเขาไฟที่ใช้งานอยู่จากนั้นคุณสามารถตัดสินใจได้ว่าคุณต้องการใช้พวกเขาใช้งานอยู่หรือไม่ คุณอาจจะมีภูเขาไฟที่ใช้งานอยู่ภายในความรักของคุณ คุณอาจมีประสบการณ์มากมาย รักคนอื่น รักสัตว์ รักธรรมชาติ รักโลก และแม้แต่ ETS แต่การรักษาตัวเองอาจจะเป็นสิ่งที่คุณเคยผ่านมาน้อยมาก หรือไม่มีเลยในชีวิตนี้ นั่นน่าจะเป็นหนึ่งในภูเขาไฟที่คุณต้องการที่จะเปิดใช้งาน และคุณสามารถทำมันเมื่อคุณมองหา และค้นพบว่ามันยังอยู่ในพื้นที่ของหัวใจของคุณ แต่ถ้าคุณมีภูเขาไฟ ความโกรธที่กระตือรือร้นและคุณโกรธมานานจนคุณไม่ตระหนักว่าคุณมีทางเลือกที่จะไม่เป็น นั่นจะเป็นสิ่งที่คุณต้องการที่จะตระหนักถึง ยอมรับที่อยู่ในทางที่ถูกต้อง และไม่ใช่ทุกคนที่กระตือรือร้นในตอนนี้ แน่นอนว่าความโกรธมีวัตถุประสงค์และดังนั้นคุณไม่ต้องการให้ภูเขาไฟสูญพันธุ์ แต่ภูเขาไฟที่เงียบสงบสามารถเปิดใช้งานได้เมื่อจำเป็น และพวกเขาไม่จำเป็นต้องปะทุและกวาดเมืองทั้งหมดเมื่อเปิดใช้งาน เราหวังว่าคุณจะเพลิดเพลินกับการเปลี่ยนแปลงเล็กๆน้อยๆของเราที่นี่ เพราะภูเขาไฟเป็นสิ่งที่สร้างเกาะ มาวี ซึ่งช่องอาศัยอยู่ และในความเป็นจริง อาศัยอยู่บนภูเขาไฟ ซึ่งตอนนี้หยุดนิ่ง เป็นการเปลี่ยนแปลงที่ดีมาก ด้วยหลายเหตุผล และโลกเต็มไปด้วยความเปรียบเทียบเช่นนั้น ธรรมชาติสอนให้เรารู้ในทุกขณะ ถ้ายอมนั่งฟังเงียบๆ แล้วรู้สึกถึงปัญญาของมัน เราอาจให้คุณรู้ว่าทั้งหมดนี้สวยงามสำหรับคุณเพียงใด แต่เรายอมให้คุณรู้ว่าคุณสามารถไปยังจุดที่เราอยู่โดยไม่มีการปะทุที่ควบคุม ไม่ได้ภายในตัวคุณ เรายังอาจจะ ขอบคุณสำหรับการอยู่ที่นั่น และต้องการที่จะรู้สึกถึงพลังงานมากและอารมณ์มาก และเรามีความสุขมากที่จะนำทางคุณไปยังสถานที่ที่เราอยู่ตอนนี้ เพราะเรารักที่จะเห็นทุกการตระหนักมากขึ้น และมากขึ้นในการควบคุมสิ่งที่กำลังสั่นสะเทือนและจึงสร้างขึ้น เราคือสภา Arthurian และเราสนุกกับการเชื่อมต่อกับคุณครับ บทข้อความก็จบเสร็จสิ้นแล้วเดี๋ยวฝากข้อความต่อไปด้วยนะครับผม หากข้าพเจ้าได้สื่อไป ทำให้พี่ๆทุกท่านฟังแล้วเกิดความไม่เข้าใจไม่กระจ่างแจ้ง กราบเป็นวบรมครูครูบาอาจารย์ทุกพระองค์ ประสิทธิเสริมเติมปัญญากับตัวพี่ๆทุกท่าน ฟังแล้วเกิดความเข้าใจกระจ่างแจ้ง เจริญสุขเจริญธรรมขอบพระคุณครับ